ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ขออนุญาตถอดแมสก่อนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Hyundai Creta ครับ B-SUV คันล่าสุดที่จะทำตลาดในประเทศไทยของเรา ดูเป็นรถ B-SUV ที่เป็นสายลุยไหม ปกติพวกโหมด traction ที่เป็น ปรับตามพื้นผิวอะน่าจะมีในพวกแบบรถขับ 4 อะไรแบบนี้นะ แต่คันนี้ขับ 2 แต่ว่ามีเรื่องของ traction ต้องบอกคุณผู้ชมว่า B-SUV ตอนนี้มีหลายรุ่นมาก มีหลายตัวเลือกมากในประเทศไทยนะครับ คันนี้จะใช้เครื่องยนต์ 1.5 เบนซิน ซึ่งจุดที่น่าสนใจคือราคาใน Eco Sticker ที่บอกไว้ว่า1.3 ล้านเนี่ย โอ้ ถ้าราคานั้นจริงๆเนี่ย น่าจะทำตลาดยากเอาเรื่องเลยทีเดียวครับ เพราะว่านะครับตัวที่แพงที่สุด B-SUV ตอนนี้คือ Toyota Corolla Cross GR Sport 1.249 ล้านนะครับ ส่วนรถที่ใช้เครื่องยนต์ใกล้เคียงกันอย่าง MG ZS เนี่ย ราคาก็อยู่ประมาณ 7-8 แสนเท่านั้นเองด้วยออปชันที่ต้องบอกว่าอรรถประโยชน์ต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลยด้วยนะครับซันรูฟเปิดปิดได้นะครับ มีเรื่องของหน้าจอ TFT ในส่วนของ Infotainment แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนไมล์ด้วยอ่ะวันนี้ตอนนี้สเปคนะครับ Official อย่างเป็นทางการจาก Hyundai ประเทศไทยเนี่ยสำหรับ Hyundai Creta ยังไม่ออกมา แต่มีโอกาสได้เดินดูรอบๆแล้วนะครับ พอจะรู้ว่าอะไรหายไปบ้างอะไรที่ยังอยู่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่ารอบคันของ Hyundai Creta คันนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ ต้องบอกเลยว่าตลาด B-SUV นั้นเป็นตลาดที่มีการเติบโตสูงมากครับ แล้วก็มีคู่แข่งในตลาดเยอะมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายใน หรือรถที่เป็นไฮบริดนะครับ รวมถึงมีขับ 4 อย่าง Subaru XV ด้วย แต่ละคันเนี่ยก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นออปชั่น ราคา หรือว่าความหรูหราภายในห้องโดยสารครับ ซึ่ง Hyundai Creta เนี่ยน่าจะต้องเจอกับศึกหนักพอสมควรเลยเมื่อเห็น line up รถ B-SUV ทั้งหมดในตลาดประเทศไทยณตอนนี้แล้ว ส่วนราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ 2022 hyundai Creta ครับ จะมี 2 รุ่นย่อยคือ SE 949,000 บาท และ SEL 999,000 บาทครับ ถือว่าทำราคามาได้น่าสนใจมาก ๆ เลย ตำแหน่งของไฟ Daylight นะครับค่อนข้างวางมาสวยเลย แล้วก็ดูเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับตัวกระจังหน้าของเขานะ กระจังหน้าเนี่ยค่อนข้างต้องอาศัยความใส่ใจในการดูแลพอสมควรเลยนะครับ เพราะมันจะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนแบบโครเมียมรมดำอ่ะเนี่ยมันจะสะท้อนเห็นหน้าผมเลย ต้องดูแลดีนิดนึงอ่ะอาจจะต้องแบบไปติดกันลงกันรอยกัน ในส่วนของชิ้นตรงเนี้ย เห็นแล้วก็แอบนึกถึงตัว Mitsubishi Xpander นะ แต่ว่านี่เป็นอัตลักษณ์ของเขาแบบนี้เลย ส่วนไฟนะครับส่องสว่างจะอยู่ด้านล่างแบบนี้ไงผมถึงบอกว่าเห็นแล้วรู้สึกคล้ายกับ Mitsubishi Xpander นะ เพราะว่าจะเป็นไฟส่องสว่างอยู่ด้านล่างแบบนี้ครับ ตัวกรอบโคมไฟของเขาเนี่ยจะล้อมด้วยโครเมียมนะครับ แล้วก็เป็นไฟแบบ LED สว่างแบบนี้เลย ที่เห็นกระพริบกระพริบนี่เพราะว่าแบตมันจะหมดนะครับ มันไม่ได้ต่อแบตไว้ อันนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยที่ดูแล้วอาจจะรำคาญนิดนึงครับ ส่วนไฟเลี้ยวจะอยู่ล่างสุดเลย อยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นยากพอสมควรครับ แล้วก็ยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ ให้ดูชุดแต่งที่เป็นตัวกันชนตรงนี้ครับ เขาจะเน้นไปที่ความ tough ความโบนะครับ เห็นว่าดูใหญ่ดูเป็นรถ B-SUV ที่เป็นสายลุย ไม่ใช่สายสปอร์ตซิ่งซ่าอะไรนะครับ ด้านล่างลงมาอีกนะครับ จะเห็นว่ามีskid plate ที่เป็นพลาสติก ไม่ใช่ยางด้วยนะ ตัวกันดีดตรงนี้เป็นพลาสติกเลยนะครับ และข้างใต้นี้มีอีก เนี่ยกันใต้ท้องเครื่องเป็นแบบพลาสติกที่จัดทรงมา ปั๊มออกมาดีไซน์คล้ายๆกับแบบ skid plate ที่เป็นโลหะเลย ขึ้นมาดูในส่วนของด้านบนกระจกตรงนู้นจะเห็นว่ามีกล้องอยู่ กล้องตัวนี้น่าจะทำงานร่วมกับระบบต่างๆของตัวรถ อย่างเช่นตัวเรื่องของ Auto High Beam เรื่องของตัว Lane Keep รถคันนี้มี Cruise Control แต่ไม่มี Adaptive Cruise Control ครับอ่ะมาดูที่ด้านข้างของตัวรถกันดีกว่า วงล้อครับเป็นแบบ Diamond Cut นะนี่ตามสมัยนิยมเลยจะเห็นว่าโอ้โหแก้มยางหนามากครับ ยางติดรถมาอันนี้เป็น Kumho นะครับ 215/60 R17 ครับล้อแม็ก 17 นิ้วดิสเบรกด้านหน้า พร้อมครีบระบายความร้อน แน่นอนว่ามีดิสเบรกด้านหลังด้วย เมื่อกี้มือป้ายยางไว้ดำเลย พลาสติกนะครับ ชิ้นสีดำด้านข้างแบบนี้ตามสไตล์รถ B-SUV ที่ต้องมีมาให้แต่มีความรู้สึกว่า พลาสติกชิ้นตรงนี้ค่อนข้างที่จะแบบบางแล้วก็แอบคมอยู่เหมือนกันนะ ส่วนการเก็บงานใต้ซุ้มล้อเนี่ยทำได้โอเคนะครับ มีพลาสติกเนี่ย บางๆในโป่งซุ้มล้ออยู่ระดับหนึ่งนะครับ ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเป็น Torsion Beam กระจกครับ มีการฝังไฟเลี้ยวไว้เรียบร้อย แต่ว่าไม่มีในด้านของตัว floor lamp ไม่มี floor lamp ส่องสว่าง แต่ว่ามี blind spot monitoring มาให้คันนี้คาดว่าน่าจะเป็นในด้านของรุ่นท็อปนะครับ เสา A pillar ตรงนี้จะเป็นสีดำ แต่หลังคาเนี่ยไม่ได้เป็นสีดำนะครับ หลังคาจะเป็นสีแดงเลย แล้วก็จะมีเรื่องของราว rack หลังคา ซึ่งแอบเห็นว่าตัวราว rack หลังคาของเขาเนี่ยบอกว่า do not apply load นะก็คือไม่สามารถวางคาน รับน้ำหนักได้ ปกติ rack หลังคามันควรที่จะแบบไปใส่ ราว rack หลังคาแล้วก็โหลดสัมภาระได้ใช่ไหมครับ แต่นี้ไม่ได้ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของตัวกระจกด้านบนครับ ที่มันจะเป็น panoramic sunroof ใหญ่เลยเนี่ยยาวมาถึงตอนหลังเลย มือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลย ตัวเสา B ตรงนี้นะเป็นสีดำสวยงาม แล้วก็ชิ้นตรงนี้ครับเขาจะเรียกว่า Lightning Arch Pillar นะครับทำให้เสา C มันดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูไม่น่าเบื่อนะครับนี่รับกับ rack ด้านบนแบบนี้มาที่ด้านหลังดีกว่าครับ ไฟท้ายของ Hyundai Creta เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างแปลกตานะดูดิ ปกติเราจะคุ้นกับรถที่เขาให้โคมที่เป็นแบบนึกออกไหมต้องเป็นโคมเต็มๆอะ โคมใหญ่ๆ แล้วก็มาแบ่งเส้นเอาแต่ Hyundai Creta ครับจะใช้เป็นเส้นแบบนี้ เส้นตรงไหนที่ต้องมีไฟก็มีเส้นต้องขออภัยนะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าไฟมันแบตมันจะหมดนะครับ นี่เห็นไหมตรงนี้เป็นไฟเบรกนะครับก็จะเป็น 4 เส้น สำหรับไฟเบรกตรงนี้เซ็นเซอร์กระยะด้านหลังจะมี 3 ตำแหน่งนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว Rear Cross Traffic Alert นะ ตัวชุดแต่งกันชนด้านล่างเป็นแบบนี้เห็นไหมเน้นความดูtough tough แต่พลาสติกเขาเนี่ยแบบ ไม่ค่อยนั่นว่ะไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะยิ่งถ้าคิดว่าราคา Eco Sticker คือ1.3 ล้านแล้วเนี่ย พลาสติกยัง ดูเนี่ยก็แก๊กไปหน่อยนะครับ ใน Hyundai Creta ทั้งรุ่น SE และ SEL ครับจะมาพร้อมกับ Hyundai Smart Sense ที่มีระบบเตือนและเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลน ระบบเตือนและช่วยควบคุมพวงมาลัยเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา ระบบเตือนและเบรกอัตโนมัติขณะถอยรถ ระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนการเปิดประตูเมื่อมีรถวิ่งมาด้านข้าง ระบบเตือนอาการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ ระบบช่วยจำกัดความเร็ว ส่วนระบบเตือนให้เช็คผู้โดยสารด้านหลังนั้นจะมีเฉพาะในรุ่น SEL หรือตัวท็อปเท่านั้น อ่ะเปิดฝาท้ายดูแล้วกัน มีกล้องด้านหลังนะครับ เฮ้ยเปิดไม่ออก เฮ้ยเปิดไม่ออกว่ะสงสัยแบตหมด อันนี้ตัวกุญแจเขานะครับ เมื่อกี้เดินไปหยิบมาเพราะว่า ตัวฝาท้ายเนี่ยเขาไม่ได้เปิดด้วยไฟฟ้า แต่เหมือนบานชัตเตอร์มันเป็นไฟฟ้า พอตอนนี้รถมันแบตอ่อนนะครับ เปิดไม่ได้นะเดี๋ยวเปิดพับเบาะหลังให้ดูเอาแล้วกัน ด้านท้ายเนี่ยมันจะมีหลุมนะครับสำหรับใส่ยางอะไหล่แต่ตอนนี้คันนี้มันไม่ได้มียางอะไหล่แล้วก็เบาะนะครับ แถว2เนี่ย ก็จะปรับพับได้ ให้กล้องเข้ามาดูว่าพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเป็นยังไง เดี๋ยวผมเข้าฝั่งนู้น นะ นี่คือพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังครับ ในคันนี้จะเห็นว่า เขาให้ตัว นะครับเนี่ยฟืบตีนตุ๊กแกติดมาเลยสำหรับในกรณีที่ต้องวางของเนี่ย ก็ไม่ต้องกลัวเลอะอันนี้ดีนะครับเนี่ยเห็นปะข้างหลังก็มี เป็นแผ่นแบบนี้เลยนะ ช่องเล็กช่องน้อยมีหมด มีไฟส่องสว่างสำหรับสัมภาระตอนหลังด้วยนะครับ หนักจังเลยอันนี้ ดีอันนี้ดี แต่ว่าตัวเบาะนะครับจะไม่สามารถที่จะปรับเอนระดับได้นะ มันจะวางเป็นตำแหน่งเดียวแบบนี้เลย แล้วก็เช่นเดิมคือไฟในห้องโดยสารมัน วุบแวบวุบแวบเนี่ยเพราะว่าแบตมันจะหมดนะ มันทำไมไม่ดับ ขึ้นมานั่งให้ดูแล้วกันครับสำหรับห้องโดยสารของตัว Hyundai Creta ปิดโบ๊ะ อย่างแรกเลยที่เห็นว่าหายไปคือลำโพงนะครับ จะไม่มีลำโพงของ Bose ชุดเครื่องเสียง Bose เนี่ยไม่มีแล้วนะ แอร์ตอนหลังมีให้ อันนี้ดีเลยนะ ยอดเยี่ยม มีช่อง USB นะครับ USB A 1ตำแหน่ง ซึ่งมีการแบบเรืองแสงของเบ้าเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็ที่วางเท้านะครับ ชิ้นต่างๆเนี่ยจะเป็น ไอตัวพรมที่เหมือนแบบที่เขาใช้รองที่เบาะด้านหลังเลยครับเนี่ย ตีนตุ๊กแกติดมาแบบนี้ น่าจะทำความสะอาดง่ายเลยแหละ น้ำหกอะไรเนี่ยสบายเลยนะครับ มีที่เท้าแขนตรงกลางมาให้พร้อมเชือกดึงแบบนี้ด้วย ดี วางแก้วได้2ตำแหน่งนะครับ แต่ว่า เท่าที่สังเกตเนี่ยด้วยเบาะที่เขาเอนเนี่ยครับ แต่ว่า จะเห็นว่าตัวเบสของเบาะเนี่ยครับที่รองก้นเนี่ยมันสั้นดูดิ ผมสูง 180 ขาจะยาวนิดนึงนะครับอ่ะ ลองเอาไอ้นี่ขึ้นก่อน หลังอะพอได้หลังอะผมรู้สึกว่าโอเคนั่งเอนได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะเบาะเขาค่อนข้างนุ่มเลยเนี่ยกดไปยุบเลยเนี่ยเบาะนุ่มเลย แต่ว่าที่รองขาเนี่ยมันสั้นมากเลยอะ ต้องนั่งอย่างนี้เหรอ เนี่ยเห็นปะสั้นแล้วก็ชันไม่รับกับขาเลย เฮ้ยแต่ได้อยู่เรื่องความกว้างได้อยู่ การันตีว่าน่าจะนั่งสบายกว่าตัว Corolla Cross นะครับ อย่างหนึ่งที่สังเกตคือเรื่องของพลาสติกงานพลาสติกต่างๆเนี่ยให้คุณผู้ชมดูประตูนะครับเนี่ยเป็นพลาสติกหมดเลย พลาสติกหมดเลย นะฮะจะมีหุ้มหนังแค่ตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นเองเป็นหนังบางๆนะ แต่กระจกบานใหญ่ดีนั่งข้างในแล้วมันดูโปร่งดูโล่งดีครับสำหรับ Hyundai Creta พื้นที่โอเคนะ ในห้องโดยสารเนี่ยโอเคเลยแล้วก็น่าจะยิ่งโปร่งมากกว่านี้อีกเพราะว่าเขามีหลังคา panoramic sunroof ที่แบบยาวมากยาวจนถึงหัวผู้โดยสารตอนหลังเลยครับ ข้างหน้าดีกว่า ข้างหน้าเนี่ย ก็ต้องมาดูกันอีกว่าออปชันอะไรบ้าง ที่ยังไม่ถูกตัดออกนะครับในรถคันนี้ เปิดมาก็เจอเลยว่าเบาะ ปรับมือนะครับเป็นเบาะปรับมือ พวงมาลัยนะครับเป็นสไตล์ที่ค่อนข้างแปลกนะมี grip อยู่ตรงนี้ <laughs> มี grip อยู่ตรงนี้นะครับวัสดุเนี่ยผมว่าค่อนข้าง อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นระดับเหมือนแบบรถ MPV อ่ะเหมือนแบบ ตามสไตล์รถประกอบอินโดครับวัสดุเขาไม่ได้แบบดีมากนักนะครับมีในส่วนที่เท้าแขนตรงกลางมาให้ในระดับที่ เท้าได้อยู่นะ แต่ว่าไม่มีการเก็บอะไร ในนี้นะครับไม่มีรูไม่มีพอร์ตอะไรพอร์ตของเขาจะอยู่ตรงนี้หมดเลย12 โวลต์นะครับ USB 2 ตำแหน่งซ้ายขวารองรับ Apple CarPlay รองรับ Android Auto ตัวนี้ Wireless Charging ยังมีมาให้อยู่นะครับเกียร์มีเกียร์ D แล้วก็มีเกียร์ S ที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะ shift ได้เองหน้าจอนะครับ Infotainment ขนาด 8 นิ้ว Touch Screen รองรับ Apple CarPlay Android Auto มองตัวคอนโซลตรงนี้แล้ว ผมแว็บแรกผมเห็นแล้วผมนึกถึง Toyota เหมือนเลยอะ เนี่ยเหมือน Toyota เลยนะครับส่วนหน้าจอตัวแดชบอร์ดเรือนไมล์การขับขี่เนี่ยจะเป็น 10.25 นิ้วนะครับก็จะเป็นแบบ Full TFT เลยไม่มีเข็มนะฮะไม่มีแบบเข็มแยกวัดรอบเข็มแยกวัดความเร็วอะไรเงี้ยไม่มีเลยเป็น TFT Full Screen เลยปรับฟังก์ชันการใช้งานต่างๆบนหน้าจอเนี่ยได้พอสมควรเลยนะครับมีไฟออโต้นะ ปัดน้ำฝนหน้าหลังมีกระจก นะฮะถ้ามัน1.3 ล้านจริงแล้วให้กระจกแบบนี้ก็ถือว่า ไม่น่าให้อภัยเท่าไหร่นะครับกระจกแบบ manual เนี่ยไม่มีตัดแสงอัตโนมัตินะครับไฟในห้องโดยสารทั้งหมดเนี่ยเท่าที่ดู เป็นไฟแบบนี่หมดเลยนะ LED นี่ที่เปิดของ Sunroof นะครับแต่เปิดไม่ได้นะ แบตมันอ่อน บังแดดนะครับมีไฟไหม ไม่มีนะครับบังแดดมีกระจกบานใหญ่เลยแต่ว่าไม่มีไฟในส่วนของชิ้นงานที่เป็น แดชบอร์ดด้านบนเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับทั้งหมดเลยพลาสติก ที่ขึ้นรูปให้เหมือนหนังนะครับเหมือนเดินตะเข็บแต่ว่าเป็นพลาสติกแข็งๆเลยทั้งหมดมีไฟ ambient light ด้วยในตอนหน้าเฉพาะตัว จุดนี้นะฮะ มุมอื่นไม่มีนะ มีแค่จุดนี้น่าเสียดายจัง มีจุดหนึ่งที่มีไฟก็คือตัวแก้วนะครับที่วางแก้วจะมีไฟเรืองขึ้นมานิดหน่อย เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีมาให้นะครับ แล้วก็ปุ่มนี้คือ Drive Mode กับ Traction ครับ ตัว Drive Mode เนี่ย มันก็จะมี Eco Normal Sport Smart นะครับ ส่วน Traction มันก็จะมีแบบ Snow Mud อะไรแบบเนี้ย ตามรูปแบบการขับขี่ ปกติพวกโหมด traction ที่เป็น ปรับตามพื้นผิวอะน่าจะมีในพวกแบบรถขับ 4 อะไรแบบนี้นะ แต่คันนี้ขับ 2 แต่ว่า มีเรื่องของ traction มาให้ด้วยนะ กล่องเนี่ย ถ้าตัวเมืองนอกเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็น cool box ด้วยนะ ผมตรงนี้ไม่แน่ใจพอรถมันสตาร์ทไม่ได้ แล้วก็ยังไม่เห็นสเปคนะครับ เลยตอบไม่ได้ว่า ตรงช่องเก็บของเนี้ยเป็น cool box หรือเปล่า แต่ ถ้าตรงนี้เป็น cool box ก็ค่อนข้างประหลาดเหมือนกัน เพราะปกติเราก็จะเก็บเอกสารอยู่แล้ว ไม่ได้แบบ เก็บเครื่องดื่ม เก็บของเย็นอะไรอยู่แล้วนะครับผมที่วางแก้วตรงประตูมีอีกนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวเรา ลงไปสรุปด้านหน้ารถแล้วกัน เป็นรถที่ดูกว้างดีนะครับ ดูโปร่งดี แต่ว่าในเรื่องวัสดุเนี่ยยัง ไม่เท่าไหร่
ด้านรายละเอียดสเปคความแตกต่างระหว่างรุ่น SE และ SEL ที่เราได้มาในเบื้องต้นนะครับ แทบจะไม่ได้ต่างกันมากมายเลยครับสำคัญเลยคือเรื่องของหลังคา Panoramic Sunroof ที่จะมีเฉพาะในรุ่น SEL เท่านั้น รวมถึงไฟในห้องโดยสารครับ ที่รุ่น SEL จะเป็นไฟแบบ LED และมีระบบเตือนให้เช็คผู้โดยสารตอนหลัง ส่วนระบบความปลอดภัย Hyundai Smart Sense ระบบความบันเทิงต่างๆ หน้าจอ Infotainment หน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ไฟหน้า LED พร้อม Daytime Running Light ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ จะมีเหมือนกันทั้งหมดครับ
Hyundai Creta ครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรนะครับ 115 แรงม้า 144 นิวตันเมตร ถ้าเทียบกับ MG ZS เนี่ย ตัวนั้น 1.5 เหมือนกันนะครับ 114 แรงม้า 150 นิวตันเมตร จะเห็นว่า MG ZS เนี่ย จะมีในเรื่องของแรงบิดที่มากกว่าอยู่นิดหน่อย ส่วนราคาเนี่ยต่างกันเยอะเลย ระหว่าง MG ZS กับตัว Hyundai Creta เอาจริงๆเนี่ยผมว่าต้องลองดูว่าตอนใช้จริง แล้วก็ราคาของเขาเนี่ย จะออกมาประมาณไหนนะครับ แต่แว่วมาว่า ราคาจำหน่ายจริงของเขาเนี่ยน่าจะต่ำกว่าที่เคลมในตัว Eco Sticker นะครับ เพราะถ้าราคา1.3 ล้านเนี่ยแล้วรถ ถูกตัดออปชั่นจากตัวท็อปเมืองนอกออกไปเยอะพอสมควรเนี่ย แล้วก็วัสดุภายในที่อยู่ในเกรดระดับแบบ MPV B-SUV ตัวถูกๆเนี่ย แต่ราคา1.3 ล้านเนี่ยอันนี้ก็อาจจะไม่น่าใช้เท่าไหร่นะ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ไม่ได้เป็น 1.5 เทอร์โบ ไม่ได้เป็น 1.5 ไฮบริดอะไรเลย คู่แข่งในตลาดนี้ส่วนใหญ่เป็นไฮบริดกันหมดแล้ว เดี๋ยวรอดูก่อนว่าราคา final จริงๆของเขาเนี่ย Hyundai Creta จะอยู่ที่เท่าไหร่ จะล้านต้นๆไหม หรือว่าจะสามารถที่จะปรับให้ลงไปต่ำกว่าล้านได้ เพราะว่า Hyundai Creta เนี่ยครับนำเข้าจากอินโดนีเซีย พอนำเข้าจากอินโดนีเซียเนี่ยมาได้ภาษีนำเข้าเนี่ย0%นะครับ เพราะว่าเป็นอาเซียนเนาะวันภาษีนำเข้าก็เลย ไม่ต้องเสีย ก็เสียภาษีอื่นๆไป จุดที่ผมมองว่าน่าสนใจคือเรื่องของความโดดเด่นของตัวรถเนี่ยแหละครับ ดีไซน์ของเขาเนี่ยไม่เหมือนใครนะ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยดูโดดเด่นเท่มาก แล้วก็ภายในรถเนี่ยดูค่อนข้างใหญ่นะ ดูแบบโปร่งดูใหญ่ ค่อนข้างมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยในการขยับตัวในการจุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยดีกว่า B-SUV บางรุ่นที่อยู่ในตลาดบ้านเรานะครับ เดี๋ยวเราดูว่าพอรถออกมาแล้ว พอลองไปขับจริงแล้วเนี่ยโอเคไหมไหวหรือเปล่าฟังก์ชันความปลอดภัยต่างๆ ที่ให้มาในตัวรถ ใช้งานจริงเป็นยังไงครับ วันนี้เคนต้องขอตัวลาไปก่อนหวังว่า น่าจะได้ข้อมูลแล้วก็ได้เห็นวัสดุของตัวรถกันประมาณหนึ่งนะ ส่วนราคานะครับถ้าออกแล้วเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใน description ด้านล่างเลย วันนี้เคนขอตัวลาไปก่อนครับ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เนี่ยน่าแวะไปชมนะครับคุณได้ไม่ได้มีแค่ Staria และไม่ได้มีแค่ Iconic ไม่ได้มีแค่ Kona มี B-SUV Hyundai Creta คันนี้ให้ได้ชมด้วยในมอเตอร์โชว์ครั้งนี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ